สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้จอยอยู่ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อยู่ที่ฟาร์มปลากัดน้องสองค่ะ ติดกับศาลเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อนๆ น้องสองเป็นวัยรุ่นที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพให้กับตัวเองค่ะ และวันนี้นะคะ จอยจะพามาแลวิธีการเพาะพันธุ์ปลากัดของน้องสองค่ะ น้องสองบอกว่าเขาชอบเลี้ยงปลากัดมาตั้งแต่เด็กเลย ทำให้สนใจในส่วนของอาชีพนี้ การเลี้ยงปลากัดนะคะทุกคน นั่นก็คือการนำตัวผู้และก็ตัวเมียมาเคียงกันไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 2 ถึง 3 คืน เมื่อเห็นว่าตัวเมียมีอาการที่ว่าไข่จัดไข่แก่เต็มที่แล้ว เราก็นำปลากัดทั้งคู่นะคะ มาเทใส่ในภาชนะที่เราได้เตรียมน้ำแล้วก็เตรียมผักเตรียมหญ้าใส่ไว้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่านำไปผัดเผ็ดนะคะอันนี้ <laughs> หมายความว่าก็คือนำภาชนะ นำโคมก็ได้ อะไรก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ ที่ว่าเป็นภาชนะสำหรับใช้ในการฟักปลากัด นั่นก็คือนำมาใส่น้ำ ใส่พืชน้ำลงไป แล้วก็นำปลากัดทั้งคู่ตัวผู้และตัวเมียมาเทรวมกัน ผ่านไป 1 คืนนะคะ ตัวผู้จะทำการผสมกับตัวเมีย แล้วทีนี้ไข่ก็จะอยู่ที่ฟองหรือว่าที่หวอดค่ะ เมื่อสังเกตเห็นไข่อยู่ที่ฟองปลากัดเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการตักตัวเมียออกค่ะ ไม่เช่นนั้นตัวเมียจะทำการกินไข่ปลาหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนอะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 5 ถึง 6 วันค่ะ ก็จะมาสังเกตได้ว่าจะมีลูกไร ลูกไรอันนี้นั่นก็คือลูกปลาที่อยู่ที่ฟองปลากัดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตัวผู้จะทำการเลี้ยงลูกของมันเองค่ะเพื่อนๆ เนอะ ผ่านไปประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์นะคะ ให้เรานำไรแดงมาใส่ในบ่อที่ว่ามีลูกปลานี่แหละค่ะ เพื่อที่จะให้เขาได้หัดกินไรแดง ไรแดงนี้นะคะ น้องสองเขาได้เพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงขึ้นมาเองเพื่อลดต้นทุนค่ะทุกคนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งช่วยให้ปลากัดเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น สำหรับการเลี้ยงปลากัดนะคะ น้องสองได้บอกจอยว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากค่ะ แค่ให้มีใจรักก็พอ ปลากัดของน้องสองนะคะ ก่อนที่จะนำออกไปสู่ตลาดนะคะ เขาจะนำระหว่างบ่อ 1 และบ่อ 2 นี่แหละค่ะ มาทดลองเคียงกันดูก่อน ถ้าเกิดบ่อไหนที่ว่าปลาสวยปลาสมบูรณ์ เขาจะคัดปลาบ่อนั้นขึ้นมาออกจำหน่ายค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆ คนไหน น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบปลากัดนะ แวะเวียนกันไปได้ค่ะ ถนนนครศรีปากพนัง ตั้งอยู่บริเวณศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช ซอยติดกันเลยค่ะเพื่อนๆ เข้าไปแลกันได้ จะมีป้ายปักอยู่ปากทางค่ะ ชื่อว่ามะขามเรียงฟาร์มปลากัดค่ะเพื่อนๆ เนอะ สำหรับคนที่ชื่นชอบปลากัดนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ